ไอ้คนที่บอกว่าไหวมันนอนน้ำตาไหลอยู่นี่แหละ ในใจก็พังแทบขาดแต่ปากยังบอกไม่เป็นไรนะ ทุกคืนที่ไม่มีใครโทรศัพท์แม่งเงียบจนใจมันชา หัวใจมันเหนื่อยแต่ก็ยังยิ้มไว้ให้คนข้างนอกเห็นว่าโอเค ในโลกที่ต้องเข้มแข็งทั้งที่ใจมันร้าวยืนทนอยู่คนเดียวไม่มีใครเข้าใจสักคนคนที่เห็นแค่ภาพนอกมันไม่เห็นตอนที่ฉันล้มตอนที่น้ำตาไหลลงหมอนแล้วก็ภาวนาพรุ่งนี้ดีกว่าเดิมความฝันที่อยากมีมันดูไกลเกินเอื้อมชีวิตมันไม่ง่ายเหมือนในเพลงที่เปิดอยู่แต่ถึงยังไงก็ต้องเดินแม้ทางมันจะมืดมิดกูยังเชื่อว่าทุกบาดแผลมันคือรางวัลของชีวิต ไอ้คนที่บอกว่าไหว มันนอนน้ำตาไหลอยู่นี่แหละ ในใจก็พังแทบขาดแต่ปากยังบอกไม่เป็นไร นะ ทุกคืนที่ไม่มีใครโทรศัพท์แม่งเงียบจนใจมันชา หัวใจมันเหนื่อยแต่ก็ยังยิ้มไว้ให้คนข้างนอกเห็นว่าโอเค บางวันอยากหนีไปไกลใจที่ไม่มีใครรู้จักปล่อยให้เสียงลมแทนเสียงคนที่พูดซ้ำซากแต่ก็ต้องกลับมาเจอความจริงว่ากูต้องสู้ต่อเพราะชีวิตไม่มีทางเลือกนอกจากเดินไปให้สุดทางนี้ทุกคำว่ากูแค่คือคำโกหกของคนพังทุกรอยยิ้มที่เห็นมันปิดบังน้ำตาที่หลั่งแต่ถึงจะเจ็บยังไงกูก็ยังไม่ยอมแพ้เพราะรู้ว่าทุกครั้งที่ล้มมันคือบทเรียนของคนแท้ ไอ้คนที่บอกว่าไหวมันนอนน้ำตาไหลอยู่นี่แหละไม่มีใครเห็นตอนมันร้องไห้เพราะมันเลือกจะยิ้มไว้แทนคำลา ชีวิตแม่งเจ็บแต่กูก็ยังยืนเพราะคำว่าไหวของกู มันคือคำว่าทน